สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ balsamic Ketchup นะครับตัวนี้นะครับเป็นซอสมะเขือเทศผสมน้ำส้มสายชูหมักจากองุ่นตรา Heinz นะจ๊ะเขาบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ Heinz แล้วก็แบบเฮ้ยมีภาษาญี่ปุ่นเต็มเลยนึกว่า import from Japan นะจ๊ะ ไม่ใช่นะจ๊ะตัวนี้นะครับ Make in Thailand นะครับแสดงว่าตัวนี้นะครับก็นะครับส่งไปขายที่ญี่ปุ่นนะจ๊ะและที่สำคัญนะครับเฮ้ยอร่อยใช้ได้เมื่อกี้แกะมากินกับ เนี่ย ไข่เจียวอร่อยมากเออในส่วนที่เป็นมะเขือเทศนะครับก้อนนี้มีมะเขือเทศเข้มข้นนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่มันเป็นเนี่ยที่เขาเขียนว่าผสมน้ำส้มสายชูหมักจากองุ่นนะครับเราได้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและนอกจากน้ำส้มสายชูหมัก ที่จากองุ่น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังมีน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับขอบอกก่อนนะครับว่าเฮ้ย ตัวนี้ ดีมาก เนี่ยเพียงให้ดูอย่างแรกนะครับเทลงมาเนี่ยปุ๊บเฮ้ย สีเนี่ยทำไมมันเข้มข้นกว่าเจ้าทั่วไปอ่ะแต่กลิ่นนะครับเฮ้ยมีความ เป็นทั้ง มะเขือเทศบวกกับ น้ำองุ่นหมักนะครับก็ เรียกว่าไวน์อ่อนๆก็ได้แหละเฮ้ยมันมีการผสมสองกลิ่นนะครับเข้าด้วยกันซึ่งเฮ้ยทำได้ดีแล้วรสชาติก็ เป็น ซอสมะเขือเทศ บวกกับ รสชาติขององุ่นนะครับเฮ้ยลงตัวมากอะตัวเนี้ย มิน่าล่ะกล้าทำขายนะครับไปญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ทำดีมากเลยนะครับมันเป็นความที่ไม่เคยกินอ่ะเพราะว่า ส่วนใหญ่เป็นเป็นน้ำมะเขือเทศก็มะเขือเทศทั่วไปใช่ไหมอันเนี้ยมันกลายเป็นมะเขือเทศบวกกับมีกลิ่นขององุ่นเข้ามาด้วยเฮ้ยได้รสชาติที่ซับซ้อนนะครับแล้วก็ เขาใช้มะเขือเทศเกรดดีนะครับดังนั้นก็มีรสชาติความเป็นมะเขือเทศที่เข้มข้นด้วยแต่ในความเป็นมะเขือเทศที่เข้มข้นอ่ะมันมีองุ่นเข้ามาเฮ้ยเจ๋งมากเจ๋งมากตัวนี้แบบเพิ่งเคยกิน ทำได้ดีมากครับโอเคครับเจอกันรีวิวคลิปนี้เป็นที่นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ